สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Acez CastGamer นะครับ ก็เราจะมาทำการบวกนักเตะเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมนะครับ เป็น ไอ ดี ของคุณ วี อาร์ พี Win หนึ่ง นะครับ เขาส่งมาท้าทายรายการเราครับว่า เอ้ย รายการเราก็เดี๋ยวก็บวกติด อ๋อ มันไม่ง่ายอย่างนั้นไอ้หนู ก็เขาคิดสูตรไว้แล้วครับ ก็ต้องทำตามเขา เขา เขากำหนดมาก็ให้เขาหน่อย ไปกันเลยครับ เราต้อง เอ่อ นี่ครับ เขาบอกต้องสังเวยก่อน ก็ไม่รู้จะสังเวยอะไรนะครับ ก็สังเวยนี่ไปเลย ฮาซาเหมือนกัน สั่งสั่งสังเวยไปก่อน อ่ะ ติด เอาครับ แตก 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 สวย สวยครับ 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 แล้วก็จะเริ่มทำการบวกฮาซาเลยนะครับ เขาบอกว่า สี่บวกสอง ชนกัน เจ็ดทีครับ ลุยกันดีกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด มาเอ้ย มาไหม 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 ค้าง โอ้ย มา มาเถอะ มาเถอะ มาอีก โอ้โห ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณ วี อาร์ พี Win หนึ่ง ด้วยนะครับ เอ่อ ขอโทษครับ ก็รู้ๆอยู่ครับ เซิร์ฟฟีฟ่าบวกยากขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอในตอนถัดๆไปครับ ขอบคุณครับ
Five and loud, another rocket shot. Turn down for what? Turn down for what?